โดยในวิดีโอนี้เราจะมาเปิดกล่อง สองพันสิบหก Immortal Treasure หมายเลข สาม ภายในประกอบไปด้วยไอเทมที่เปิดแล้วได้ชัวร์ หก ชิ้น ของ Rare Item เป็นเลเวลสมุด Battle Pass ห้าสิบ เลเวล ของ Very Rare เป็นไอเทมย้อมสีทองเหมือนเดิม ส่วนของ Ultra Rare Item เป็นเสื้อเกราะ Iron Man ของลีน่า สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ พร้อมสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการบัตรเติมเงินเกมต่างๆ ทั้ง Steam Wallet iTunes Google Plus พี เอส เอ็น ง่ายๆ แค่เติมเงิน สั่งซื้อแล้วรับโค้ดได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มกันที่ชิ้นแรกคืออาวุธของเจ้าปลา ซึ่งทำได้ดีงามที่สุดในกล่องนี้เลยด้วยซ้ำ โดยไม่ได้หมายความว่าอันนี้ควรจะเป็นของ Ultra Rare Item นะ คือด้วยเอฟเฟกต์ของสกิลหรืออะไรก็ตาม มันดูเหมาะสำหรับเป็นไอเทม Immortal แล้วก็ทำออกมาได้สมกับการที่จะเรียกมันว่าไอเทม Immortal จริงๆ ไล่ดูกันไปทีละจุดเริ่มจากดีไซน์ของอาวุธก่อน มันดูลงตัวมากๆในลักษณะของคนที่ถือเป็นปลา งงไหมคนที่ถือเป็นปลา คือตัวละครมันเป็นปลาน่ะ แล้วอาวุธออกมาก็เลยมีดีไซน์แบบนี้ ด้านหนึ่งเป็นใบมีด อีกด้านหนึ่งในส่วนของสันของอาวุธจึงออกแบบมาเป็นครีบปลา ก็เลยดูเข้ากับคอนเซปต์ของตัวละครอย่างที่บอก แล้วใบมีดที่เป็นสีฟ้ามันเข้ากับธีมของตัวละครด้วย แต่โอเค เราจะสามารถเปลี่ยนเซตของเจ้าตัวนี้ได้ในหลาย ๆ แบบ แต่ตัวมันเองก็มีไอเทมรองรับในรูปแบบสีทองด้วยเหมือนกัน ถ้าเราเปลี่ยนเซตไปเป็นเซตที่มีสีทอง มีสีเหลือง มีสีแดง มีสีอะไรก็ตามในอนาคตออกมา สีทองก็ยังดูหรูหราได้อยู่ แต่ในดีไซน์ตั้งต้นของมันใช้ใบมีดสีฟ้าน่าจะเหมาะสมกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นความดีงามของมันเริ่มต้นกันตั้งแต่ปกติแล้วดีไซน์ตั้งต้นของเจ้าปลา มันจะถืออาวุธแค่มือเดียว ไม่ว่าจะเซตไหนก็ถืออาวุธแค่อันเดียวเหมือนกัน แต่คราวนี้มาแบบแพ็คคู่ถือ สอง มือ ลักษณะคล้ายๆ Anti-Mage ขึ้นมาซะงั้น ดูเท่ไปอีกแบบนึง ถัดมาก็คือเวลาเราเข้าไปเดินอยู่ในตัวเกม ลักษณะของอาวุธจะเหมือนเหมือนกับปลอกแขน Immortal ของเจ้า Shadow Fiend ถ้าใครยังจำกันได้ใช่ไหม คือจะเปลี่ยนท่าเดินด้วยนิดหน่อย ทำให้ท่าเดินมันดูมีแอนิเมชันมากขึ้น เจ้ามีดนี้เองก็เหมือนกัน เวลาถือมันเดิน เจ้าปลาจะแกว่งไปแกว่งมา และด้วยความที่ดาบมันมีออร่าของมันอยู่แล้ว ก็เลยทำให้สวยขึ้นด้วย สุดท้ายกับเอฟเฟกต์เวลาที่เรากระโดดไปกอดศัตรูแน่นๆ อันนี้มันช่วยได้มากๆจริงๆ เพราะว่าปกติแล้วท่านี้มันไม่มีลูกเล่นอะไรของมันเลย มันแค่กระโดดเข้าไปแล้วก็เกิดเป็นบ่อดำๆขึ้นมา แต่พอเปลี่ยนแบบนี้แล้วด้วยลำแสง ด้วยออร่า ด้วยรอยแตกร้าวบนพื้น ทุกอย่างดูดีไปหมด เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในไอเทมที่เหมาะแล้วจริงๆ ที่จะทำเป็นสีทอง แล้วก็โชคดีที่เกมทำออกเป็นสีทองจริงๆซะด้วย ชิ้นที่สองเป็นอาวุธของเจ้า Earth Spirit อันนี้สองจิตสองใจพอสมควร คือถ้าดูเฉพาะดีไซน์ของอาวุธ โอเค ผมชอบเฉพาะเจ้าลูกปัดสีๆที่มันลอยมาอยู่กับตัวด้าม ซึ่งมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเองใช่ไหม คือประเด็นหลักๆคืออยู่ตรงหัวของอาวุธ ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน ดูแปลงแปลงยังไงชักกล คือมันดีงามในแง่ที่ว่าหัวสองด้านไม่เท่ากัน โอเค มันจะได้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง ด้านบนเป็นสีออร่าเขียวๆ ด้านล่างมีเป็นเพชรออร่าสีฟ้าๆ โอเค มันก็ดูมีมิติขึ้นมาสุดๆไปเลยด้วยเหมือนกัน ขนาดของทั้งสองหัวก็ไม่เท่ากันอย่างที่บอก มันดูดีในแง่ของการดีไซน์ แต่ตัวรายละเอียดของอาวุธแล้ว มันยังดูธรรมะธรรมโมไปหน่อย ซึ่งอาจจะฟังดูแบบไม่ยุติธรรมสำหรับเจ้าตัวนี้ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันก็ดูธรรมะธรรมโมของมันอยู่แล้ว ก็ใช่แต่แต่มันดูธรรมะธรรมโมไปหน่อยเนี่ย <laughs> จะเอาอะไรจากผม เสียดายที่มันควรจะออกมาเป็นพลองสำหรับใช้ต่อสู้ แต่อันนี้มันเกือบกึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนกับไอเทมที่ใช้ไล่เวทมนต์ไปในตัวด้วย ก็เลยรู้สึกแปลกๆ แต่อย่างที่บอกสมดุลของไอเทมค่อนข้างดี สองหัวไม่เท่ากัน สองหัวคนละสี อันนั้นเป็นคอนเซปต์ที่ดี หวังว่าในอนาคตจะมีไอเทมส่วนของอาวุธที่คงคอนเซปต์นี้ไว้ แต่ขอให้มันลิเกแล้วก็ธรรมะธรรมโมน้อยกว่านี้หน่อยนึง ส่วนเอฟเฟกต์ของ skill ตอนที่เรากลิ้งหลุนๆ ปกติผมชอบที่เรากลิ้งเป็นหินอยู่แล้วนะ เพราะว่าคอนเซปต์ของเราคือตั้งรูปปั้นหินแล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งไปใส่รูปปั้นใช่ไหม คราวนี้ออกมาเป็นเหมือนดุ้นข้าวหลามลายธรรมะธรรมโม มันให้ feel รู้สึกเหมือนแบบเราไปขโมยอาวุธของ Earthshaker มากลิ้งแทน แต่ก็โอเค มันเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศในรูปแบบหนึ่ง แต่เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศที่ผมไม่ชอบเจ้ารูปร่างทรงกระบอกตอนที่เรากลิ้งไปนัก แต่ว่าชอบลวดลายบนพื้นตอนที่เรากลิ้งไปที่มันเป็นตัวหนังสือเขียวๆเป็นลายทางสองทาง อันนี้มันดูธรรมะธรรมโมดี ผมไม่ได้กวนส้นตีน คือมันมีธรรมะธรรมโมที่ดีกับธรรมะธรรมโมที่มากเกินไปจนไม่ดี <laughs> ชิ้นที่สามเป็นไอเทมของเจ้าเบน เจ้าตัวนี้เพิ่งมีเซตของตัวเองไปเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่เหมือนกับทางวาวจะพยายามดันมานิดนึง ก็เลยออกไอเทม Immortal ต่อเนื่องมาเลย ลักษณะแบบเดียวกับเจ้าอันไดนั่นเอง เอาเป็นว่าเราดูที่ตัวไอเทมกันก่อน มันเป็นการทำให้เราเห็นมือข้างที่สามกับที่สี่ของเจ้าเบนได้ชัดเจนมากขึ้น แถมยังมีการเพิ่มเติมรายละเอียดในส่วนของลูกตา แล้วก็ลำแสงด้านหลังด้วย คือทำให้เรารู้สึกว่าโอเค เจ้าเบนมาทำอะไรได้หลายอย่าง แต่หลักๆเลยก็คือมันสามารถทำให้คนหลับได้ เป็นหนึ่งใน skill ที่เป็นเหมือนกับเสน่ห์ของมัน แล้วเหมือนเป็นการแบ่งหน้าที่กันเล็กๆว่าโอเค แขนข้างที่สามกับที่สี่นี่แหละ ที่มีส่วนในการใช้ skill ทำให้คนหลับฝันร้าย อันนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนดี แถมตัวไอเทมเองก็ออกแบบมาในลักษณะที่พยายามที่จะ save ตัวเอง คือไม่ได้เด่นอะไรมากมาย ไม่ได้เติมสีอะไรจัดๆ พยายามจะกลืนไปกับตัวละครในลักษณะที่ว่าต่อให้ไม่มีเซตใส่แค่ชิ้นนี้ มันก็ยังดูไม่ผิดผีจนเกินไป แต่จุดเด่นของไอเทมจริงๆก็คือเอฟเฟกต์ตอนที่เราใช้สกิล Nightmare มากกว่า มันมีเอฟเฟกต์ที่ ดูเป็นเรื่องเป็นราวดูขลังกว่าเดิมเยอะแบบเยอะแบบเยอะมากๆจริงๆ คือแบบเก่าก็แค่เหมือนคนหลับฝันร้ายอารมณ์บูดมีก้อนๆขึ้นบนหัว แต่คราวนี้เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกับว่าไอ้หมอนี่นี่แหละมันทำให้เจ้าฝันร้ายมันลอยอยู่บนหัวเจ้า เจ้าหนีไม่พ้นแล้วเพราะมันค่อมเจ้าอยู่อะไรประมาณแบบนั้น งานนี้น่าจะถูกใจสำหรับคนที่ชอบเล่นเจ้าตัวนี้ ถึงแม้ทั้งตัวไอเทมแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์มันจะดูสยองขวัญไปบ้างก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบเจ้าตัวนี้แต่ทุนเดิมอยู่แล้ว ตัวมันเองก็สยองขวัญตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเข้าธีมของตัวละคร ชิ้นที่สี่เป็นไอเทมของเจ้ายักษ์สองหัว Ogre Magi อันนี้มันน่าจะแบ่งได้ชัดเจนสำหรับคนที่ชอบหรือไม่ชอบ คือตัวไอเทมมันเปลี่ยนตัวละครให้ดูเป็นการ์ตูนการ์ตูนสุดๆไปเลย เน้นตลก เน้นเฮฮา เน้นมีสีสัน เน้นความสวยงาม ด้วยการให้ตัวละครถือไอเทมที่มีลักษณะเหมือนกับจานรูเล็ตอยู่ด้านหลัง แล้วก็จะพ่นแสงเหมือนกับงานวัดเวลาที่ใช้สกิลออกมา แถมตอนที่ใช้สกิลยังมีไอคอนรูเล็ตบนหัวของเรา ไม่ก็หัวของศัตรูด้วย ทำให้ดูไปสุดทางจริงๆ ในแง่ของการเป็นการ์ตูนสุดโต่ง แล้วถ้าใครชอบแนวนี้ก็คงจะชอบไอเทมชิ้นนี้ เพราะว่าตัวละครเองมันก็คุยสองหัวของมันตลกๆอยู่ตลอดทั้งเกมอยู่แล้ว แต่เจ้าตัวนี้มันก็มีอีกมุมหนึ่งของมันอยู่ ถ้าเราเล่นโดยไม่ได้ใส่เซตอะไรเลย มันก็จะเป็นยักษ์ตามบ้านตามป่าชาวเขา ตลกๆเป็นการ์ตูนการ์ตูนไปวันๆ แต่เวลาที่เราใส่เซตอะไรก็ตามที่มีออกมาจนถึงตอนนี้ เซตพวกนั้นจะดูซีเรียสกว่าเดิมเน้นความเคร่งขรึมในแบบที่ใส่แล้วเดินเข้าสถานที่ราชการได้ ดังนั้นถ้าเราจะเอาเจ้าไอเทมชิ้นนี้ไปต่อเติมกับเซตที่มีมาก่อน มันเลยจะดูไม่เข้ากันสุดๆไปเลย ดังนั้นในท้ายที่สุดแล้วก็แล้วแต่คนชอบเลย ถ้าใครอยากได้ขลังๆ ก็ใส่เซตที่มีอยู่ในท้องตลาด แต่ถ้าใครอยากจะเฮฮาปาจิงโกะเล่นรัสเซียรูเล็ตก็ใส่เฉพาะไอเทม Immortal ชิ้นนี้ก็พอ ชิ้นที่ห้าเป็นอาวุธของเจ้าเลเซอร์ อันนี้ถือว่าดีงามสูสีกับเจ้ามีดสองมือของเจ้าปลาที่เป็นชิ้นแรกในกล่องเลย ส่วนที่ด้อยกว่านิดนึงก็คงจะเป็นเรื่องของดีไซน์ของตัวไอเทมเอง คือมันออกแบบมาลักษณะเหมือนกับตัวคบเพลิง แต่เป็นคบเพลิงที่เราดันถือขนานไปกับพื้นดิน ใช่ไหม มันเลยดูแหม่งๆ เพราะว่าสิ่งของที่มีลักษณะแบบนี้เราควรจะถือโดยชูมันขึ้นฟ้าซะมากกว่า แต่โอเคเราเข้าใจเลเซอร์ไม่ใช่เทพีสันติภาพ เวลามันถืออาวุธมันต้องถือแบบนี้ เพราะว่ามันจะต้องปล่อยแส้ลงบนพื้น เราไม่ค่อยชอบเจ้าตัวด้ามของอาวุธ แต่ว่าเราชอบสายฟ้าที่ไหลลงมาด้านล่าง มันดูสวยกว่าเดิมเอามากๆเลย และที่ชอบที่สุดไปกว่านั้นก็คือเอฟเฟกต์ของสกิลเวลาที่ใช้พลังสายฟ้ารอบตัว มันอลังการงานสร้างกว่าเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเท่า คือแบบเดิมก็ชอบอยู่แล้วนะ เป็นหนึ่งในสกิลที่ผมว่าดู Basic basic แต่ว่าทำออกมาได้ดีมากๆ ก็แค่สายฟ้าหมุนออกไปแล้วก็หมุนกลับมา มันมันก็เหมาะสมกับตัวละครอยู่แล้ว ไม่ต้องจี๊ดจ๊าดไปมากกว่านี้ก็ได้ มันดูเข้ากับคอนเซปต์ดี แต่ถ้าไหนๆจะจี๊ดจ๊าดแล้ว ก็ควรจะจี๊ดจ๊าดให้ได้แบบนี้ มันดูสุดๆ มันจี๊ดจ๊าดได้ถูกทาง ชิ้นที่ หก เป็นส่วนหัวไหล่ของเมดูซ่า อันนี้มันสีชมพูหวานแหววออกนำมาเลยเนี่ย ที่จริงแล้วมันเป็นตาของงูใช่ไหมทั้งสองข้างเลย โอเค มันช่วยได้ในแง่ที่ว่าตัวละครมันเป็นสีเขียวปี๋ทั้งตัว จู่ๆมีหัวไหล่ที่เป็นสีชมพูโผล่มา แถมเป็นชมพูแบบออร่าด้วย ช่วยได้มากจริงๆ ในแง่ของการเพิ่ม layer ให้กับตัวละคร แต่มันอาจจะสร้างปัญหาเล็กๆ ตอนที่เราจะใส่เจ้าชิ้นนี้ร่วมกันกับเซตอื่นๆของเจ้าเมดูซ่า เพราะว่ามันคงจะไม่เข้ากับเซตไหนเป็นชิ้นเป็นอัน แต่เอาเฉพาะตัวมันเองใส่แค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็หล่อเฟี้ยวก็สวยเฟี้ยวได้ทั้งเกมเมดูซ่าเป็นผู้หญิง แถมนี่เป็นความเฟี้ยวที่แม้แต่ตอนที่เราตัวเล็กๆหลุนๆอยู่ในเกมก็ยังเฟี้ยวฟ้าวอยู่เหมือนเดิม นั่นคือตอนที่เราใช้เอฟเฟกต์ของสกิล Mana Shield ให้มีผลออกมาเป็นเหมือนกับลูกบอลเกล็ดงู มันมันดูเข้ากับคอนเซปต์ของตัวละครสุดๆไปเลยเนี่ยถึงแม้ดูไกลๆจะเหมือนกับลูกแตงโมบ้างในหลายๆจังหวะ แต่มันก็มีงูเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่ ช่วยได้มากจริงๆ แถมตัวลูก barrier เองก็จะดูจางๆลงนิดนึงตรงส่วนหัวของ barrier ด้วยทำให้เราเห็นในส่วนของชุดเกราะ ในส่วนของหัวไหล่ ในส่วนของเจ้าสีแดงๆจากตาของงูได้ชัดเจนอยู่ดี ถือว่าทำออกมาได้โดยที่เน้นคอนเซปต์ของตัวละครสุดๆไปเลย แล้วก็โชคดีที่ชิ้นนี้ไม่ได้ถูกทำเป็นสีทอง เพราะว่าถ้าเป็นลูกบอลเกล็ดงูสีทอง คงจะดูแย่เอามากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็รู้สึกแปลกๆ มันแปลกตรงที่ว่าเจ้าตัวนี้ผมชอบเอฟเฟกต์ของสกิล ultimate มากๆ ที่มันร้องจากดังๆ แล้วก็เสกคนให้กลายเป็นหิน ชอบนะ ชอบมากๆ
Slithering.
แล้วด้วยความที่ชอบก็เลยอยากให้มันเปลี่ยน งงไหม แปลกใช่ไหม คือชอบแล้วทำไมอยากให้เปลี่ยน คืออยากให้มันเหมือนกับอัปเกรดขึ้นน่ะ ไหนๆจะมีไอเทม Immortal ให้เจ้าตัวนี้แล้ว ก็อยากให้มันมีการอัปเกรดท่า Ultimate ให้มันดูทรงพลังกว่านี้ขึ้นอีก ก็เลยแอบเสียดายนิดๆที่คราวนี้เขาเลือกเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของสกิล Mana Shield ไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์ของสกิล Ultimate เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นต่อไป ผมว่าถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นแบบ Immortal จริงๆ สกิล Ultimate น่าจะดูทรงพลังได้สุดๆไปเลยนะใช่ไหมด้วยระบบเสียงใหม่ๆ ด้วยเอฟเฟกต์ภาพแสงสีเสียงเสียงไปแล้ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ออกมาแบบใหม่ มันน่าจะดูอลังการขึ้นกว่าเดิม ถัดมาที่ของ rare item เป็นเลเวลของสมุด ห้าสิบ เลเวล อันนี้ถ้าลองคำนวณดู ตอนนี้ผมมีเลเวลอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม ถ้าบวกอีก ห้าสิบ ก็จะกลายเป็น สามร้อยหกสิบสาม จะส่งผลให้ผมได้กล่อง Treasure หมายเลขหนึ่งมาเพิ่ม หนึ่ง กล่อง ได้กล่อง Treasure หมายเลขสองมาเพิ่มอีก สอง กล่อง แล้วก็ได้กล่อง Treasure หมายเลขสามมาเพิ่มอีก สอง กล่องด้วย รวมทั้งหมด ห้า กล่อง แล้วก็ได้เล่นเจ้า Maiden Roulette ด้วยอีก หนึ่ง ครั้ง ถ้าได้ขึ้นมาก็จะได้ลุ้นกล่องในวิดีโอนี้กันมากขึ้นด้วย ของ Very Rare พูดถึงไปแล้วก็คือมีดสีทองของเจ้าปลา สุดท้ายก็จะเป็นของ Ultra Rare ก็คือส่วนเสื้อของลีน่า กับชิ้นนี้แรกเลยรู้สึกผิดหวังนิดๆ ไม่เชิงผิดหวัง รู้สึกน้อยอกน้อยใจแทนลีน่านิดๆ ตรงที่ว่าทำไมมันไม่มาเต็มเซตไปเลย ทำไมมีแค่ชิ้นเดียว คือไหนๆมันก็เป็นของ Ultra Rare Item ทั้งทีแล้วน่ะ ทำไมมาแค่ชิ้นเดียว ก่อนหน้านี้มันยังมี Invoker มาทั้งเซตเลยใช่ไหมแล้วกล่องย้อนกลับไปอีกนิดนึง ก็มีเจ้าพัสที่มาเต็มเซตอีกเหมือนกัน นั่นไม่ใช่ของ Ultra Rare Item ด้วยซ้ำ แต่ว่าก็มาเต็มเซตเลย แล้วทำไมคราวนี้พอเป็นคิวของลีน่าบ้าง เป็นคิวของตัวที่เล่นเป็น support ได้บ้าง ทำไมมาแค่ชิ้นเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามองอีกมุมหนึ่งเจ้าลีน่ามีไอเทมออกมามหาศาลมากๆแล้วจริงๆ ในส่วนหัวก็จะเป็นอาเคนาในส่วนของกระโปรงก็มีกระโปรงไฟ ดังนั้นมันเหลือแค่สองชิ้นเท่านั้นเองในการเปลี่ยนลีน่าโดยที่ยังสามารถใส่ไอเทมพวกนั้นได้อยู่ ก็คือในส่วนของปลอกแขนกับในส่วนของเสื้อ ดังนั้นทางวาวก็อาจจะมองข้ามช็อตไปก็ได้ว่าพวกเราคงจะมีไอเทมพวกนี้อยู่แล้ว ดังนั้นก็อยากจะให้ใส่ได้ทุกชิ้น ใส่ได้ร่วมๆกัน ก็เลยออกแบบมาแค่ชิ้นตัวส่วนของเสื้ออย่างเดียว คือไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือไม่เป็นแบบนี้ยังไงก็ตาม แต่เอาเข้าจริงแล้วเจ้าไอเทมชิ้นนี้เฉพาะตัวมันเองก็ดูธรรมดาธรรมดาเอามากๆเลยนะ แล้วดูผิดที่ผิดทางเล็กๆด้วยว่าทำไมถึงได้มีชุดเกราะเป็นแง่งๆอยู่ตรงนี้ได้ ในขณะเดียวกันถ้าเอาไปใส่คู่กับกระโปรงไฟหรือว่าอาเคน่ารวมๆกันสามชิ้นพร้อมๆกัน ผมว่ามันไม่ได้ดูจะลงตัวแต่อย่างใด มันน่าจะดูลกๆเกินไปด้วยซ้ำ แต่มันอาจจะดูเลอค่า เพราะว่ามันแต่ละชิ้นมันแพง แต่แต่มันไม่ได้ดูจะเข้ากันได้น่ะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าจะเอาไป mix เซตก็ควรจะ mix กับเซตนี้ เพราะว่ามันเป็นเซตที่ดูจะเข้ากันกับไอเทมที่สุดแล้ว ใช่ไหม มันดูเป็น devil devil ปีศาจปีศาจนิดนึง เหมาะสำหรับตัวไอเทม Immortal ชิ้นนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประเด็นหลักๆเลยหัวใจสำคัญที่ทำให้เจ้าชิ้นนี้ได้เป็นของ Ultra Rare ก็คงจะเป็น effect skill ของมัน
First blood. Time to hunt. First blood. Double kill. Scorch.
กับ effect skill ตอนที่เราใช้ท่า Ultimate ที่หลายๆคนแอบแซวว่าเหมือนกับท่าของ Iron Man ใช่ไหม ปกติ Iron Man จะยิงพลังจากฝ่ามือ แต่เวลาที่จะเอาจริง เวลาที่จะใช้ไม้ตาย จะยิงพลังจากหน้าอกตัวเอง ลักษณะมันเลยดูคล้ายๆกัน แต่เอาเข้าจริงเลยจริงๆแบบจริงๆจริงๆลีน่าก็ยังยิง ultimate ออกไปตามสไตล์ปกตินั่นแหละ ไม่ได้ยิงออกไปจากทรวงอกแต่อย่างใด แต่ด้วยความที่เอฟเฟกต์อันใหม่ ลำแสงมันอันใหญ่มากๆ ลำใหญ่มากๆ ออกไปเป็นดุนๆโอเค ลำแสงมันมันมันดูทรงพลังกว่าเดิมมากๆ เออ เหมือนกับว่ายิงออกมาโดยใช้มือสองข้าง แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธออยากจะยิงออกมาได้ ออกไปพร้อมๆกัน มันก็เลยดูอลังการงานสร้างเหมือนกับไอออนแมนยิงออกมาจากหน้าอกนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวบรัดแล้วก็ไม่ให้เกิดความล่อแหลม มันสวยตรงลำแสงนี่แหละ ลำแสง สี เสียง ทุกอย่างดูสมกับเป็นไอเทม Immortal ในระดับ Ultra Rare Item
Ultra kill! Godlike! Rampage! Rampage!
แล้วที่น่าดีใจที่สุดก็คือในที่สุดมันก็มีการเปลี่ยนแปลงสักที เพราะว่า Ultimate ของลีน่ากับ Ultimate ของไลออนมันคล้ายๆกันมาตลอด มันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ แต่ว่ามันคล้ายๆกันมาตลอด และรู้สึกเสียดายนิดๆที่ทำไมมันต้องคล้ายกัน รู้สึกผิดหวังหน่อยๆ เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ มันออกแบบมาไม่ต้องเหมือนกันขนาดนี้ก็ได้ แต่มันก็ยังคล้ายกันได้ขนาดนั้น ก็เลยดีใจที่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ก็แอบเซ็งที่มันเป็นของ Ultra Rare Item มันเปลี่ยนยากไปหน่อยไหม มันเปิดได้ยากมากๆเลยนะ แต่ขออภัยที่เสียงดัง แต่หนักแน่น หนักแน่นอยู่ อยู่ในโหมดหนักแน่น โหมดจริงจังเกมมิ่ง แต่เราจะเปิดให้ได้ในวิดีโอนี้ คอยดู โอเค ผมมีโอกาส เก้า ครั้ง ถ้าได้ก็อย่าอิจฉา <laughs> แต่ถ้าไม่ได้ก็อย่าสมน้ำหน้ากันเลยเนาะ เนาะ เนาะ แต่มันต้องได้บ้างดิ เอาหายเลย โถ่ย ไม่ไรเราเน้นลีน่า โอ้ยโถ่ยไม่น่าพูดถึงเลย โอ้ยไปเลยก็ได้ฟ้า เอ๊ะ มันไม่ได้ง่ายๆแน่ๆเลยเนี่ย ใช่ไหม ต้องกดข้าม ใช่ ต้องกดข้าม โอเค ไม่ไม่เอาใหม่ ข้ามทันที เอ๊ะ ตั้งสติแป๊บ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว รอแปะ มัน มันรวดเร็วเกินไปละ มันผ่านไปเร็วมาก อะไรอะไรมันเกิดขึ้นเร็วมาก สติยังไม่ทันมาเลย ไปแล้วสีกล่องแบบงงๆ คราวนั้นมันต้องเปิดแล้วแบบกดข้ามในจังหวะที่ถูกจังหวะใช่ไหม ในจังหวะที่ถูกจังหวะ ในจังหวะที่ถูกต้อง ขอบคุณครับ และจังหวะที่ถูกต้องมันคือจังหวะอะไรวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย เอาโถยช้าไป ช้าไป ลีน่าหายไปก่อนแล้วเนี่ย อ่า หนึ่ง สอง เฮ้ย ผมได้อะไร อ๋อ ผมได้ achievement เนื่องจากเปิดกล่อง อ่า จำนวนหนึ่งใช่ไหม อืม โอเค เปิดครบหกกล่องแล้ว ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย อะไรฟะ อืม โอเค เรายังมีโอกาสอีกสาม เมื่อกี้ผมได้ achievement เพิ่มเติม ผมได้เลเวลบ้างไหม ก็ได้เพิ่มมาหนึ่งเลเวลเท่านั้นเองเนาะ โอเค สรุปแล้วไปไม่ถึงไอ้นี่สิเนาะ ยกเว้นว่าเราจะได้ของ rare item <laughs> เป็นลูกบอลห้าสิบเลเวล แล้วเจาะที่ลูกบอลก่อนเลยดีกว่า แล้วเราค่อยเปิด อ้าว โถ่เด้งกลับอยู่ดี เฮ้ย ข้ามตอนกลางๆพอ เฮ้ย เอ้ย แย่แล้วนะเก้ากล่องไม่ช่วยเลยเหรอ อย่าเพิ่งทำเสียงอ่อย มันต้องหนักแน่น มาเลย นิดนึง สีทองก็ได้ ลีน่าก็ดี โอ้ยโถย แล้วได้ไออันที่มันธรรมะธรรมโมนี่หลายอันเกินไปแล้ว <laughs> ทำไมมาบ่อย โอ้ยเหลือกล่องสุดท้ายแล้วนี่ อืม มันจะหมดแล้ว ไหนบอกว่าเปิดเยอะยิ่งได้ดวงเยอะไง ไม่ดูหลับตา โอยโยหลับตาแล้วทำไมรู้ทำไมถึงร้องโอยโยได้ เฮ้ยเก้ากล่องไม่ได้อย่างเกาะเลยเนาะ เศร้าใจแป๊บ คราวที่แล้วมันฟุกใช่ไหมคราวที่แล้วมันฟุก มันเอาดวงทั้งหมดที่เรามีไปแล้วใช่ไหม โอเค ไอ้เจ้าไอเทมชิ้นนี้มันมันยังไม่อัปเดตท่าเดินตอนที่ผมเข้าไป ดูใน demo ฮีโร่ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันน่าจะอัปเดตนะตอนที่อยู่ในตัวเกม ในภาพที่ผมให้ดูในต้นวิดีโอก็เลยต้องแบบไปแคปมาจากในเว็บ แต่เฮ้ย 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 <laughs> มันไม่จบมันแล้วหรือโธ่เสียดาย เพราะว่าลีน่าเป็นตัว support ที่เล่นบ่อยพอๆกับ Crystal Maiden ด้วยนะ ว่าบุญหมดแฮะ โอเค ปีหน้า ปีหน้า สองพันสิบเจ็ด เราค่อยดู Immortal Treasure ของมันกันใหม่ เฉพาะตอนนี้ เฉพาะในวิดีโอนี้ ขอบคุณครับผมเอ้าสวัสดีครับผม <laughs> สติไปหมดแล้ว